นายแสวงทำประกันชีวิตของตนไว้โดยมีจำนวนเงินประกันภัยหนึ่งล้านนะครับขณะทำสัญญาประกันสุขภาพสมบูรณ์แต่ต่อมาสามอีกสามปีนะครับนายแพทย์ตรวจร่างกายแสดง นายแสวงเริ่มต้นเริ่มเป็นมะเร็งนะครับแต่อาจ แต่ไม่อาจรักษาให้หายได้นะครับ และอาจเสียชีวิตภายในหนึ่งปีความนี้ทราบถึงบริษัท ดังนี้จะบอกเลิกสัญญาได้หรือไม่นะครับอันนี้ไม่ได้เอ่อไม่ได้เขียนในกระมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะตอนนี้ก็บอกว่าได้ไหม เอา นะครับไม่ได้นะครับบริษัทต้องจ่ายเงินตามสัญญานะครับเพราะว่าในสัญญาประกันเนี่ยมันบอกเราเลยสามปีนะครับเลยสองปีนะสัญญาเนี่ยสองปีนะครับโดยปกตินะฮะในตัวนี้ถ้าเวลาเราเจอข้อสอบนะครับแล้วมันไม่ได้บอกว่าประมวลกฎแล้วมันไม่ได้ย้ำว่าเป็นประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับให้ถือเป็นลักษณะของตามสัญญาโดยทั่วไปคือสองปีซึ่งตัวนี้มันคือเลยมาสองปีแล้วนะครับดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะแบบบอกเป็นโมฆียกรรมได้นะครับ นายศักดิ์นะครับทำสัญญาประกันชีวิตกรอกใบคำขอประกันภัยในรอบปีที่ผ่านมาก่อนประกันชีวิตตนไม่เคยเข้ารับการรักษานะครับในโรงพยาบาลใดมาก่อนเลยซึ่งความจริงแล้วนายศักดิ์เนี่ยนะครับเคยรับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ อ่ะเพราะถูกมีดบาดนะครับซึ่งไม่มีผลกระทบกระเทือนต่อความเสี่ยงภัยของนายศักดิ์แต่อย่างใดเมื่อบริษัททราบความจริงบริษัทจะอาจจะใช้สิทธิ์บอกล้างสัญญาได้หรือไม่นะครับคราวนี้การปกปิดนะครับหรือการ โน่นนี่นั่นเนี่ย มันก็ต้องดูว่ามันมีผลต่อสัญญาไหมนะครับถ้ามันไม่มีผลต่อสัญญานะครับไม่มีผลต่อให้ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นเพราะมันมีแค่มีดบาดถูกไหมมันก็ควรรักษาหายแล้วแบบมีดบาดมันคงไม่เป็นผลกระทบอะไรมากขนาดนั้นถูกไหมครับหรือว่านั่นเป็นการผ่าตัดหนักอันนี้ถ้าคุณไม่เขียนแล้วมองว่ามีดผ่าตัดคุณโดนตัดแขนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องต้องอาจจะต้องมีการบอกนะครับตรงนี้คือว่ามีดบาดปกติ นะครับก็ไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะการปกปิดนั้นไม่มีผลกระทบต่อกระเทือนต่อความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ต่อมานายพิสิทธิ์นะครับทำประกันชีวิตเมื่ออายุสามสิบห้าปีนะครับเมื่อสัญญาครบกำหนดพิสูจน์ว่าอายุ สูงกว่านะครับสูงกว่าคือความเสี่ยงมันเพิ่มมากขึ้นเนาะอายุสูงขึ้นมากขึ้นเมื่อทำประกันมาหนึ่งปีเช่นนี้บริษัทการจะจ่ายจำนวนเงินเต็มความคุ้มครองหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณถ้าสามห้าปีเป็นทุนล้านหนึ่งนะครับบริษัทก็ไม่จ่ายล้านอยู่แล้วถูกไหมเพราะความเสี่ยงคุณเพิ่มขึ้นดังนั้นก็จ่ายได้ จ่ายได้แต่เราจะลดนะครับจ่ายลงตามโดยคำนวณจากอายุที่ลดลงครับ ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นเพราะอาสมมติว่าอายุสามห้าสามห้ามัน มันคุ้มครองล้านหนึ่งนะครับเบี้ยตัวนี้คุ้มครองล้านหนึ่งแต่สามหกเบี้ยเท่ากันเนี่ยจะคุ้มครองแค่แปดแสนอย่างเงี้ยครับเออเราก็จ่ายแค่แปดแสนไม่ได้จ่ายล้านเพราะความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ในใบคำขอหากผู้ประกันแถลงอายุคาดเคลื่อนจากความจริง อ่าอายุที่แท้จริงหกสองปีแต่ผู้ประกันแถลงว่าอายุหกสิบปีซึ่งอัตราเบี้ยประกันดังกล่าวนั้นนะสูงสุดแล้วหกสิบปีเพราะบริษัทประกันสืบทราบภายในสามปีบริษัทประกันจะดำเนินการอย่างไร นะครับ บอกล้างสัญญาได้ไหม อ่า มันเกินนะครับมันเกินเนาะ มันเกินนะครับมันเกินอ่าสืบมาทีหลังจริงๆเนี่ยถ้าเอาความจริงเลยเนี่ย สืบทราบภายในสามปีนะครับ อันนี้น่าจะตามน่าจะมีคำต่อท้ายว่าเป็นกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ คืนเบี้ยนะ นะครับเพราะอายุคาดเคลื่อนนะครับมันอยู่คือคืนได้นะเพราะมันอยู่นอกแหละครับนอกเนี่ย นอกเขตนะครับนอกอาณาเขต นะฮะ ที่เขารับประกันก็ขึ้นไป นะครับ ต่อมาสัญญาประกันภัยเป็นสัญญาซึ่งอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตใจคำกล่าวนี้ท่านคิดว่าอย่างไรนะครับถูกไหมถูกครับเพราะคนแรกที่ต้องซื่อสัตย์คือผู้เอาประกันเนาะแล้วคนที่สองก็ควรจะเป็นตัวแทนในหน้าที่ที่ต้องดูข้อมูลเช็คข้อมูลซื่อสัตย์กับบริษัทแล้วก็ผู้ประกันนะครับและถัดมาคือบริษัทประกันก็ต้องซื่อสัตย์นะครับจ่ายค่าสินไหมเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ เรื่องเสียชีวิตหรือมีชีวิตครบสัญญาครับสัญญาประกันภัยมีผลเกี่ยวข้องสามบุคคลนะครับอ่ะสองคนแรกคือคู่สัญญานะครับก็คือผู้เอาประกันภัยแล้วก็ผู้รับประกันภัยซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับมีผู้เราประกันภัยและผู้รับประกันภัยก็ต้องพิจารณาคนที่สองครับผู้ชำระเบี้ยนะครับคนที่ชำระเบี้ยเนี่ยตามหลักการมันก็คือคนนี้ครับ ถูกไหมเออ ต่อมาตัวแทนไม่เกี่ยวครับไม่แต่เป็นแค่คนกลางของสัญญานะครับต่อมาผู้ขอเอาประกันถ้าเป็นผู้ขอประกันก็ต้องเป็นคนนี้ครับใช่ไหม เพราะฉะนั้นสองข้อเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันก็จะมีสามข้อที่ถูกต้องคืององูฮะก็คือผู้เอาประกันภัยผู้รับประกันภัยแล้วก็ผู้รับประโยชน์นั่นเองครับ ผู้เอาประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับหมายถึงใครนะครับ ผู้เอาประกันภัยนะครับผู้เอาประกันภัยก็คือคนที่อยากให้เขามาเอามาดูแลนะครับก็คือลูกค้านะครับซึ่งผู้ผู้คือลูกค้าคือว่าเป็นคนที่เป็นลูกค้าตามสัญญานะคือสัญญาคือเราถือว่าผู้เอาประกันภัยครับ แต่ถ้ายังไม่เกิดสัญญาเราถือเขาเป็นว่าที่นะครับ เพราะคู่สัญญา ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเป็นคนที่ส่งเงินน้อยๆครับเป็นเบี้ยเล็กๆนะครับให้กับผู้รับประกันภัยตัวบริษัทนั่นเองแต่ถ้าเป็นคนที่ชดใช้เงินจำนวนเงินให้เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้รับประกันครับไม่ต้องประกัน คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งซึ่งตกลงส่งเบี้ยนะครับอ่าคนเบี้ยคนจ่ายเงินน้อยๆก็คือลูกค้าลูกค้าก็คือผู้เอาประกันภัยนะครับ ถัดมาผู้รับประโยชน์นะครับก็คือเป็นคนที่รอรับอย่างเดียวนะครับรับประโยชน์อย่างเดียวก็เป็นผู้ซึ่งจะได้รับประโยชน์ จากสัญญานะครับในกรณีที่ผู้เอาประกันไหมครับไม่อยู่แล้วนะครับก็คือบุคคลซึ่งจะได้รับเงินชดใช้ จากผู้รับประกันภัย แต่ในวงเล็บคือถ้าผู้ประกันไม่อยู่นะ แต่ถ้าผู้ประกันอยู่จนครบสัญญาอย่างเงี้ยคนนี้เขาจะไม่ได้อะไรนะครับโอเคนะ ต่อมาผู้ประกันภัยกับผู้รับประโยชน์จะเป็นบุคคลเดียวกันได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ได้นะกฎหมายก็ระบุไว้นะครับถ้าคุณไม่ได้กำหนดใครผู้ประกันเลยไม่กำหนดก็ได้ครับเราถือว่าผู้ประกันไอ้ผู้รับไม่กำหนดใครเป็นผู้รับประโยชน์เลยเราถือว่าคุณผู้รับประโยชน์นะครับ แต่ข้อเสียมันเป็นอย่างนี้หนึ่งนะครับถ้าคุณไม่ได้ระบุให้ใครผู้รับประโยชน์เลย นะครับเจ้าหนี้จะมีสิทธิ์ในตัวของกรมธรรม์ เจ้าหนี้นะจะมีสิทธิ์ในตัวของกรมธรรม์ทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณระบุชัดเจนนะครับว่าให้ใครเป็นผู้รับประโยชน์เจ้าหนี้จะมีสิทธิ์แค่เบี้ยที่คุณชำระมาเท่านั้นนะครับหนี้คุณจะเยอะกว่าเบี้ยที่คุณชำระมาแต่เจ้าหนี้จะมีสิทธิ์แค่เบี้ยทุนประกันที่เหลือจากจากจากตัวเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นของลูกค้าก็จะเป็นของผู้รับประโยชน์ไปนะครับ ต่อมาถ้าผู้รับประโยชน์ตามสัญญาประกันชีวิตถึงแก่มรณกรรมก่อนผู้ประกัน ผู้รับประโยชน์ ไปก่อนนะฮะตายก่อนนะครับ ถ้าผู้รับประโยชน์ตายเปลี่ยนใหม่ได้ตลอดครับก็สัญญาก็ยังมีผลเหมือนเดิมนะครับโดยก็แค่ขอเปลี่ยนนะครับหรือจะไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ต่อมาครับในสัญญาประกันชีวิตถ้าผู้รับประโยชน์ไม่มีส่วนได้เสียนะครับในชีวิตของผู้ประกันภัยจะมีผลกระทบกระเทือนต่อสัญญาหรือไม่นะครับถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็ตอบเลยครับว่าไม่ทำให้สัญญาขาดผลนะครับก็แล้วแต่จะมีส่วนผู้รับประโยชน์จะมีส่วนได้จะมีส่วนได้เสียหรือไม่ก็ได้นะครับอันนี้คือในทางของการสอบนะครับแต่หลักการปฏิบัติบริษัทก็จะมองครับว่าเฮ้ยผู้รับประโยชน์กับผู้ประกันเนี่ยเขามีส่วนได้เสียกันไหมเขาเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องกันจริงไหมอะไรเนี่ยครับเขาจะขอดูเอกสารนี้ให้ให้หาความสัมพันธ์นะครับ ต่อมาครับนางน้ำนะครับ มีหนึ่งศูนย์ไม่มีตัวเลือกแล้วกันนะครับนางน้ำทำประกันชีวิตกับบริษัทประกันภัยหนึ่งจำนวนเงินประกันภัยหนึ่งล้านบาทครับระบุนางนาเป็นผู้รับประโยชน์ซึ่งนางนาได้รับกรมธรรม์ประกันชีวิตและแสดงเจตนานะครับเป็นผู้เอาประกันภัยตามสัญญาเป็นหนังสือไปยังบริษัทแล้วต่อมาปรากฏว่านางนาเสียชีวิตครับและต่อมานางน้ำก็เสียชีวิตด้วยครับ สิทธิในเงินตามสัญญาประกันชีวิตจะตกเป็นของใคร อืม วิเคราะห์กันหน่อยนะครับ นางน้ำนี่เป็นคนทำประกันนะ โอเค ส่วนนางนาเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์นะครับนาก็ไปส่งจดหมายขอเป็นผู้รับประโยชน์นะครับในกรมธรรม์ภัยตัวนี้นะครับก็คือเปลี่ยนไม่ได้ละนาต้องอยู่ครับต่อมานางนาเสียชีวิตแต่นาดันไหมครับ นาตายก่อนครับเออนาเป็นผู้รับประโยชน์จะไปก่อนนะครับแสดงว่าตัวนี้ถ้าสมมติว่านางนามาตายก่อนนะครับเขาก็ต้องให้นางน้ำแล้วนางน้ำก็เป็นครับมาตายอีกนะครับเหมือนก็จะเข้าสู่แล้วไม่ได้กำหนดให้คนอื่นมาเป็นก็เข้าสู่กองมรดกครับ กองมรดกของใครล่ะของคนที่ตายทีหลังครับก็คือนะจำไว้เลยว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้นะครับข้อสอบเจอแบบนี้ให้ดูครับว่าใครตายหลัง เห็นไหม ก็เข้ากองมรดกของคุณคนนั้นถ้าสับหลับกันน้ำตายก่อนนาตายทีหลังนะครับอันนี้เข้ากองมรดกของนา ถ้าอันนี้เดี๋ยวข้อนี้นาตายก่อนน้ำตายทีหลังก็เลยเข้ามรดกกองมรดกของน้ำครับ เห็นไหมให้ดูครับว่าใครตายก่อนตายหลังนะครับ ต่อมาครับนายสมบัติเอาประกันชีวิตตนเองไว้โดยให้นายสุขใจครับและก็นายเสมอเป็นผู้รับประโยชน์คนละครึ่งต่อมาปรากฏว่านายสุขใจถึงแก่ความตาย นะครับ ก่อนนายสมบัตินายสมบัติมิได้แจ้งขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์ และนายเสมอ นายเสมอก็แสดงเจตนารมณ์ว่าเป็นผู้รับประโยชน์ตามสัญญานะครับเมื่อนายสมบัติตายนะครับต้องจ่ายเงินเอาประกันชีวิตอย่างไรนะครับก็จ่ายให้กับนายเสมอทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะคนที่เหลือจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับว่ามีใครคนใดคนหนึ่งฆ่าผู้เอาประกันนะครับเขาจะจ่ายทุนประกันเข้า คนถ้าผู้รับประโยชน์ค่าผู้ประกันนะครับในส่วนของผู้รับประโยชน์นั้นเนี่ยถ้ามีสองคนขึ้นไปนะครับ สมมติว่าคนละครึ่งละกันเนาะถ้าเป็นการฆ่าฆ่าผู้รับผู้เอาประกันนะครับ เขาจะหักในส่วนของคนที่เป็นคนกระทำทิ้งนะครับแล้วที่เหลือก็จะให้กับ ทายาทนะครับหรือผู้รับประโยชน์คนถัดไปตามเปอร์เซ็นต์ที่มี ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันชีวิตจะเป็นบุคคลใดดังต่อไปนี้นะครับเป็นอะไรได้ครับสามีหรือภรรยาผู้ประกันเท่านั้นเหรอนะครับบุคคลที่มีส่วนได้เสียในผู้ประกันเท่านั้นทายาทผู้ประกันเท่านั้นบุคคลใดก็ได้นะครับทั้งนี้ผู้ประกันใดต้องระบุไว้เป็นผู้รับประโยชน์ใน ที่จะได้รับความเห็นชอบจากบริษัทนะครับเอาง่ายครับถ้าเป็นบุคคลนะครับเป็นผู้รับประโยชน์เนี่ย ตามประมวลกฎหมายนะครับเป็นใครก็ได้ไม่ต้องมีส่วนได้เสียนะครับในทางปฏิบัติมันควรเป็นข้อกขอคอนะครับแต่ข้อนี้เราบอกว่าประมวลกฎหมายการสอบก็คือผู้รับประโยชน์จะเป็นใครก็ได้ถูกไหมครับ เนี่ยอันนี้ไม่ถูกเนี่ยอันนี้มันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าจะเป็นใครก็ได้นะครับผู้รับประโยชน์ เห็นไหม เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมติถ้าเราเลือกตัวนี้ครับเอ้ยทายาทอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่ครับสามีภรรยาก็เป็นผู้เป็นผู้รับประโยชน์กันกันแล้วแหละอันนี้คือตามทางปฏิบัตินะบุคคลที่มีส่วนได้เสียเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็ได้ครับ โอเคปะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ควรตอบข้อคอนะข้อคอไม่ไม่ใช่นะครับก็ซื้อเดือนนะฮะมันตอบข้ององู